ไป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 
เจ็บ เจ็บเอวแล้วเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้รวบหมดเลยท้ายลงท้ายเรือ
จริงไหม
ค่อยๆค่อยๆนะเดี๋ยวขาด
เออ ไหวไหวแล้ว
เป็นกระมงขาวครับ
โอ้โห
รักรักเดียว
หน่อยหน่อย โอ้โห โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
เกี่ยวคาง
ทำไมตัดตัดตรงเหยื่อก่อน
เกี่ยวคางมาเว้ย
ตัดสายสายสายช่องกับตัดให้ติดเปีย
สวัสดีครับ เกี่ยวคางหนึ่งฮะ
เกี่ยวคางเว้ยอะไรวะมันมันมีหนวดด้วยเหรอวะนั่นน่ะ
ครับเหยื่อ ยากุซ่า
นั่นแหละนั่นแหละ ออกกันนะทำไมออกนะนะนะ
ง่าย
เนี่ยเมื่อกี้เป็นจิ๊กเก็บมาด้วยขาดอยู่นะ นี่ นี่นี่นี่สายนี่
ใช่ไหม ใช่ป่ะ
เออมันอยู่ในปากมันเนี่ย
นี่เป็น
ใช่ป่ะใช่ ใช่บางนี่
ตัวบางๆใช่ ครับโชว์ตัวนี้ละครับนะ เออ
เรื่องได้เรื่อง บอยไปแล้ว
แล้วแล้วกองเขาไปไหน
บอยไปไล่เอา